มีคำถามในเชิงสมมุติว่ามีอ่ะลูกผมหลานผมก็ได้
ค่ะ
เขาสนใจแล้วบอกว่าฝันอยากเป็นนักแสดงเข้าวงการ
ค่ะ ค่ะ
แต่หน้าตาก็อาจจะไม่ใช่หล่อสวย perfect สมมุติว่าจะต้องร้องเพลงก็ไม่ใช่เลิศเลย
ค่ะ
คำถามที่ผมอยากถามคือคนกลุ่มนี้ครับจะอยู่ในวงการได้อย่างมั่นคงได้ไหมครับและถ้าเขาอยากจะอยู่มั่นคงอ่ะเขาต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
อืม โอเค ตั้งแต่แรกเลยนะคะที่พี่หมอถามนะคอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือ <laughs> เราเราไม่ได้เน้นเรื่องความงามถูกไหมคะที่พี่หมอถาม
ครับ
แต่เราเน้นเรื่องความสามารถ เพราะฉะนั้นครูเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้เขาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปนะคะต้องไปให้สุด ต้องบอกแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเรามีความฝันจริงๆ ถ้ามาแบบเหยียบเรือสองแคมอะค่ะ ยังไงก็ไป ยังไงก็ร่วง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเรามีความฝันแล้วเราชอบจริงๆนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องไปให้สุด แต่คราวนี้อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยนักเรียนในคลาสก็มีคนเก่งบ้าง เก่งกลางๆ แล้วก็ต้องใช้ความมานะพยายามก็มีอย่างเงี้ย เราเราจะอยู่ในกลุ่มไหน เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องต้องมาพิจารณาตัวเราเองว่าเราอยู่ในกลุ่มไหน
อืม
แล้วเราจะไปได้ไหม สมมุติว่าเราคิดว่าดูตัวเองแล้วดูจากผลงานเราแล้ว เฮ้ยเราไปได้นี่หว่า เราเราก็เก่งนะ
อืม
ก็ต้องไปให้สุดค่ะ ไปให้สุดในที่นี้คือ
อืม
คุณต้องไม่ว่าจะไปออดิชั่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรไปทรต้องไปเพื่อให้พิสูจน์ให้ประกาศให้โลกรู้เลยว่า
อืม
หนูหรือผมต่อให้ไม่หล่อไม่สวย แต่หนูขายฝีมือ